สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Carnatomy ช่วง The Opinion นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องยอดจองของงานโชว์รถที่เพิ่งจบไปเมื่อวานนี้นี่เอง นั่นคืองาน Bangkok International Motor Show ครับเราขอเริ่มต้นที่อันดับที่ ห้า ก่อนนั่นคือค่าย Mitsubishi ครับถือว่ามาแรงเกินคาดนะครับเขาทำยอดจองอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คัน แต่ว่าตัวเด็ดของเขาเนี่ยนั่นคือ Xpander รุ่นปรับโฉม ซึ่งเป็น เอ็ม พี วี ที่ได้รับความนิยมพอสมควร ครับมาถึงอันดับที่สี่นะครับนี่คือค่ายรถ Isuzu นะครับจำนวนยอดจองเขาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คัน ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ทำคะแนนชนะอันดับ ห้า ไปประมาณไม่กี่สิบคันเท่านั้นเอง แต่ว่ารถของเขาเนี่ยก็จะมีเพียงรถกระบะ ดีแม็ก ก็ตามหรือว่า พี พี วี อย่าง มิว เอ็กซ์ แต่ก็ยังได้รับความนิยมเสมอมานะครับ มาต่อมาที่อันดับสามนะครับอันดับสามคือค่ายรถ Mazda นะครับกับยอดจองที่ สองพันเก้าร้อยหก คัน ก็ถือว่าไม่น้อยทีเดียว เพราะอย่างที่รู้กันนะช่วงนี้ Mazda ก็ยังไม่มีรถใหม่แกะกล่อง Mazda สาม สีพิเศษนะครับคือสีออกนวลๆน้ำตาลนิดๆนะครับเหมือนสีเนื้อ แล้วก็มีทางเลือกสำหรับหลายรุ่นทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่า ซี เอ็กซ์ สาม ก็มีเหมือนกัน โอเคนะครับมาถึงอันดับที่สองก็คือค่ายรถที่ได้ความนิยมเสมอมาเหมือนกันในบ้านเรานั่นคือ Honda นะครับเรียกว่ามาเงียบๆนะเขาไม่ค่อยโพสต์อะไรมากเท่าไหร่ไม่ค่อยอัปเดตถึงยอดจองในช่วงงาน แต่เขามาตุ้มเดียวนะฮะในจบงานเขาประกาศว่าเขามียอดจองอยู่ที่ สามพัน กับอีก สิบเก้า คันอ่าขึ้นถึง สามพัน คันทีเดียวก็ถือว่ายังมาแรงสำหรับ Honda นะครับสำหรับรถเก๋งของเขาน่าจะไปได้ดีอยู่มันจะเป็น crossover ที่เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วอย่าง เอช อาร์ วี หรือล่าสุดในงานนี้เขาก็มี Civic อี เอช อี วี นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับก็เป็นค่ายไหนไม่ได้นอกจากโตโยต้านะครับเขามีรถยนต์ครบครันจริงๆว่าจะเป็นรถเก๋งรถ เอส ยู วี หรือรถกระบะเขาว่าเสริมลายกันครบถ้วนขนาดนี้ตอนนี้เขาก็มีจุดเด่นคือตัวพิเศษ จี อาร์ Sport นะครับเสริมภาพลักษณ์ได้ดีทีเดียวแทบทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอย่าง Corolla Altis เขาก็มีรุ่น จี อาร์ Sport เหมือนกัน ซี เอช อาร์ นี่ตัวล่าสุดเลยนะเพิ่งเพิ่ม image ความสปอร์ตไป โอเคครับและนั่นก็คือ Top ห้า หรือว่า ห้า อันดับแรกของยอดจองในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งล่าสุดนะครับทีนี้นอกจากเรื่องยอดจองของ ห้า อันดับแรกเขาก็มีเรื่องกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่างานนี้เขามาประจวบเหมาะเวลาเหมาะพอดีนะฮะคือทางรัฐบาลเขาก็มีภาษีพิเศษแล้วก็เงินอุดหนุนพิเศษให้กับรถยนต์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้น ในงานเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นของหลายค่ายจึงได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวหนึ่งนั้นก็คือ เอ็ม จี นะฮะคือ เอ็ม จี เนี่ย ยอดจองเขาอยู่ที่อันดับหกนะฮะคือ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ คันเขาบอกว่ากว่าครึ่งเป็นยอดจองของรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนก็ต้องหนีไม่พ้น เอ็ม จี แซด เอส อี วี ที่เพิ่งปรับโฉมล่าสุดไปนะแล้วรวมถึง เอ็ม จี อี พี ที่อาจจะเปิดตัวมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเดิมทีเขาราคา เก้าแสน กว่าบาทใช่ไหมฮะพอมีราคาพิเศษมาเหลือแค่ เจ็ดแสน กว่าโอ้โหตัวรถนี่ดูหล่อขึ้นทันที Great Wall Motor กับทาง Ora Good Cat ก็ตอนนี้อาจจะมีตัวเดียวอยู่เขาจะมี Good Cat จี ที แต่ว่ายังแค่สั่งจองนะฮะเท่านั้นเองแต่ว่าตัวหลักๆที่เขาทำยอดให้เขาก็คือตัว Ora Good Cat นะครับผม โอเคครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้แล้วพบกันใหม่กับ Carnatomy ช่วง The Opinion ทุกวันจันทร์เวลาหนึ่งทุ่มทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด See First นะครับส่วนทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข่าวสารและความสนุกสนานจากทางเราอย่างต่อเนื่องครับผม